สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับสำนักจิวท่อซิ่งนะครับ อีกฉายาหนึ่งที่เขาเรียกผมเจ้าพ่อท่อสูตรบาทเดียวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเป็น All New นะครับ แต่เป็นตัว Euro สามนะครับ ใส่ท่อสูตรตัว V หก นะครับ V หก เป็นไงนี่ครับ V หก ก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับ แถมให้สองตัวนะครับ ควบคุมด้วยลมนะครับ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับอึดแน่นอน รับประกันให้ยาวๆนะครับ ตลอดชีพนะครับ ตัวท่อ นี่ครับ ท่อยาวๆเดินยาวคู่นะครับร้านเราเดินเหล็กทั้งเส้นจนชนพับเดิมนะครับร้านจิวท่อซิ่งนะ เดี๋ยวเรามาลองดูแบบปิดกันก่อนแบบเงียบอันนี้เปิดอยู่ โอเค แค่กดปิดก็เงียบแล้ว อ้าวระเบิดแบบปิดดูอ่ะกดเปิดเบิ้ลแรงๆหน่อยอ่ากดปิด กดปิดก็จะไม่เงียบนะครับ กดเปิดระบบตอบสนองไวนะ อันนี้เป็นท่อเดิมมาเดี๋ยวลองดูปิดแบบปิดแบบปิดท่อเดิม แบบปิดเงียบกริบแบบเปิดอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ใช้งานจริงกันหน่อยเป็นตัวโฉม All New Euro สามนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังแบบในรถกันบ้าง ของร้านจิวท่อซิ่งนะครับ การันตีตัว V หก หลบเมียหลบด่านเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ สูตรนี้ ไม่เหมือนใครการันตี วิ่งดีแล้วแรง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูแบบเปิดอ่ะกดเปิดเลยมาเสียงมานะครับอ่ะข้างหน้ามีด่านนะอ่ะมีด่านเงียบกิ๊บมีด่านแล้วกดปิดได้เลยครับ ระบบตอบสนองไวนะครับ แค่กดก็เงียบทันที เดี๋ยวเรามาลองดูนี้ข้างหน้าเป็นสามแยกนะ เดี๋ยวเราลองออกตรงสามแยกก่อน เดี๋ยวเราลองกดให้ดูอีกทีหนึ่งว่าระบบตอบสนองไวจริงไหมอย่างที่เราพูด นี่ปิดอยู่นะครับ ดูนะครับที่ไฟ กดเปิดอ่าเสียงมาเลยนะครับ แบบเปิดเสียงลั่นๆใสๆนะครับ สูตร V หก เสียงเหมือนท่อซิ่งเป๊ะไม่มีแป้งๆแน่นอน แบบปิดอ่ะข้างหน้ามีด่านปิดเงียบกริบเห็นไหมร้านจิวท่อซิ่งครับ V หก การันตีจบแน่นอน เสียงไม่ดีเรารับคืนนะครับ ร้านเรา ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรนี้เลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะครับ จิวท่อซิ่ง เจ้าพ่อท่อสูตรบาทเดียวนะครับ